สวัสดีเพื่อนช่างทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม ก็วันนี้ เราจะพามาดูการ เขียนลายวงจรแบบไหนให้มันได้เหมือนกัน ก็คือผมจะทำตัวแม่พิมพ์ หรือว่าพิมพ์เขียวตัวนี้ขึ้นมาตัวหนึ่ง ที่ mark เขียนแบบไว้แล้วก็ใช้สว่านแทงเอาแบบง่ายๆก็คือพอ mark เสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นลายจุดอย่างเงี้ย พอออกมาเป็นลายจุดอย่างนี้แล้วเราก็จะมาล่างขึ้นมา มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตามที่เราออกแบบไว้ ก็คือไอ้ตัวนี้เราต้องพยายามฝึก ฝึกในการเขียนแบบเขียนจนเราชำนาญ จนสามารถมองจุดได้ว่าเราจะลากจุดไหนไปหาจุดไหนนั่นแหละ มันจะประมาณไหน ก็ ถ้าสำหรับการเขียนเขียนแบบแม่พิมพ์แบบตัวเก่าตัวนี้ การเขียนแบบนี้มันก็อาจจะเลอะขอบขึ้นมาได้ แต่ถ้าเขียนแบบนี้มันจะ สวยกว่า ตอนนี้ก็คือผมออกแบบให้มันเล็กลง ก็คือย่อขนาดมันลงให้มันเล็กลง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันที่ออกแบบใหม่ อีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะอย่างไงแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม สวัสดี